สวยๆ แต่ของยังจัดไม่เสร็จเลย มีไม่กี่ร้านเนี่ยนะ มันจะเป็นโขนไง นี่มีแค่ให้วางตรงนี้
หายไปแล้ว
เขาจะรำตรงไหนตรงนู้นเหรอ รำบวงสรวง
รำถวาย
รูปมีขนมขาย นี่เท่านี้ ยัง ขายเป็นกระบอกนี้ ฝนก็ยังลงเม็ดอยู่ปลาปลาย แต่ว่า มันก็ยังเริ่ม เริ่มไปแล้วก็เริ่มอะเนาะ คนก็ไม่ ประมาณนี้แหละ
ฟ้าป้องแผ่นดินถิ่นของไทย ชน
เสด็จปู่อยู่นี่ค่ะ ฝนก็ลงเม็ดปลาปลายอยู่เลย
ทรงธรรมปณิธานเอาแดนประเทืองเรื่องใสเมือง โลการพระโพธิสมภารแค่ทหารคอยคำ
ประทานพรให้เจริญทุกหัววังวันสันทั้งสองจอมธรรม หาไทยในสมัยทรงชี้นำพระองค์ทรงทำขอบเขตเรียงนี้ให้ทุกชีวีเท่าเทียมถ้วนหน้าให้ทุกชีวีเท่าเทียมถ้วนหน้า
กลับนะครับขออนุญาตยืนคอยแป๊บหนึ่งนะครับ
เกียรตินะคะ ค่ะเป็นรำเทิดพระเกียรตินะคะ
นางรำของเรานี่โอ้โห
ซึ่งเป็นการฟ้อนรำแบบนาฏศิลป์ไทยนะคะด้วยบทเพลงเทิดพระเกียรติให้กับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ
ครับ ครับ
แล้วเรายังไม่ให้กลับนะคะ เราทราบมาว่าการแสดงนี้เกิดจากทุกคนที่เป็นกำลังพลในกรมยุทธศึกษาทหารบกท่านอาจจะจำไม่ได้
ตอนนี้ผมมองไปผมคุ้นๆหน้าท่านหนึ่งนะครับ ที่อยู่หน้าลำข้างหน้าเลย
ตรงหน้าสุดใช่ไหมคะ
ครับ ชื่ออะไรนะ
พี่พี่จุ๊บของเราเอง
อ๋อพันเอกหญิงสิริมาเฉลิมทรัพย์นะครับ
ขออนุญาตนะคะเรียนเชิญพี่จุ๊บด้านหน้านิดนึงค่ะ
โอ้นะครับเนี่ย เรียนเชิญด้านหน้าครับหน้าครับ
พี่จุ๊บ พี่จุ๊บเป็นนางรำด้วย
พอใส่ชุดไทยแล้วผมจำไม่ได้เลยนะครับ นี่ตรงจุดด้านหน้าเลยนะครับ
ขออนุญาตนะคะว่างานรำวันนี้เราก็เพิ่งทราบว่าเราได้นางรำตัวจริงก็คือพี่จุ๊บนะคะ พี่จุ๊บช่วยพูดถึงการ
ที่อยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุข และมีความเป็นไทยจนถึงทุกวันนี้ค่ะ และเพื่อความเป็นสิริมงคลของตัว
ที่
ขออนุญาตอาจารย์แอร์ด้านหน้านี้ก่อนนะครับ
รำเทิดพระเกียรติด้วยพี่แอร์ นะคะขอนิดนึง
ผู้อยู่เบื้องหลังทุกอย่างเลยนะครับ
ความรู้สึกตอนนี้ค่ะ ความรู้สึกต้องสัมภาษณ์พี่แอร์แล้วแหละ <laughs> นิดนึงนะคะ
ค่ะเรียนท่านเจ้ากรมยุทธศึกษาทหารบกนะคะ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ต้องบอกว่า มันเป็นการรำด้วยหัวใจ เพื่อถวายแด่พระองค์ท่าน นะคะ เราไม่รู้หรอกว่าเรามาอยู่ในที่แห่งนี้ ณเวลานี้ด้วยอะไร แต่สิ่งที่ฉันคิดว่าเราจะสื่อสารได้ คือการแสดงออกเพียงเล็กๆน้อยๆที่ระลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ค่ะ ดิฉันมีเวลาซ้อมน้อยมาก แล้วก็กังวลใจมากๆ เพราะว่าไม่เคยแสดงอย่างนี้มาก่อน คิดว่าหลายคนก็เหมือนกัน แต่วันนี้มันเหมือนปาฏิหาริย์ค่ะ กำลังใจจากทุกท่านและบรรยากาศค่ะ แต่ข้างในพวกเราเต็มเปี่ยมค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ สวยมากนี่จะบอกว่าสวยมาก
รำด้วยใจถวายความจงรักภักดี ด้วยความสมัครสมานสามัคคีของชาวกรมยุทธศึกษาทหารบกนะครับ
ๆใช่
ผมไม่เคยเห็นเขาซ้อมเลย แต่เขารำออกมานี่พร้อมเพรียงแล้วก็สวยงามนะครับ อีกสักท่าน